สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเดินเล่นที่ทะเลนะครับ ที่หาดจอมเทียนนะครับผมร้านจุ่มเลนะครับ จอมเทียน นี่พามาชมบรรยากาศที่ทะเลนะครับ มีเตียงมีโต๊ะนั่งที่ชายหาดนะครับ นี่ครับก็มีบริการนวดด้วยนะครับ สามารถมาเดินเล่นมานั่งเล่นได้นะครับ มาเที่ยวที่ทะเลจอมเทียนได้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ร่มเย็นมากนะครับ ผมก็เคยเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ นี่ครับที่ทะเลจอมเทียนนะครับ บรรยากาศน่าเดินน่าเที่ยว น่าเล่นนั่งเล่นนะครับ บรรยากาศน่ามั่งนั่งมากเลยครับผม มีหมอนวด มีติดชายหาดติดทะเลมีจิ้มจุ่มด้วยนะครับ นี่ครับ199 บาท ชุดละ199 บาทนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับ นี่ครับ มีไข่ หมูสามชั้นหมูสไลด์นะครับ นี่ครับร้อนๆครับ บริการร้อนๆนะครับ มานั่ง นั่งเล่นนั่งชมวิว สไตล์ชิลๆได้นะครับนี่อาจจะมีหลอดไฟมีโคมไฟให้นั่งนะครับ บรรยากาศดีมากลมเย็นครับ สวยงามครับ นั่งเล่นชายหาดนะครับ สำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ นั่งแบบชิลๆได้นะครับนี่ครับ ก็อาหารก็ไม่แพงครับจิ้มจุ่มชุดละ199 บาทนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศชิลๆเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับเลยยอมรับเลยนะครับ นี่ครับ เทศกาลเดี๋ยวต้องมานั่งเล่นแถวนี้แล้วครับ เสียงลมทะเลนะครับ วันนี้ก็ดีหน่อยครับฝนไม่ตกนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ นั่งคนเดียวนั่งเที่ยวกับเพื่อนนั่งกับแฟนนี่บรรยากาศชิลๆเลยนะครับ ปลาน้องกัดๆนั่งมาตกปลา มานั่งเล่นที่ชายหาดชมวิว กับเพื่อนๆนี่ผมว่า